ปีใหม่ปีนี้เฮียจะแจกโบนัสนะ ถ้าคนไหนเยียะก๋านดี เฮียก็จะให้นักหน่อย อ่ะ คนนี้เข้ามาเลย โบนัสลูกขวายดีเด่น คนนี้เข้ามาเลย โบนัสแป๋งคิ้วยี่ดีเด่น คนนี้ถูกใจ ถูกใจ โบนัสนอนหลับดีเด่น เออ เนี่ย ถูกใจ๋เฮียเนี่ย โบนัสหลบปอดหลบแปด เอาไปเลย คนนี้เข้ามาเลย เข้ามาเลย เยียะก๋านไม่สักเท่าไหร่ โบนัสปีนี้เอาไปเลย แป๋งหน้าง่าวดีเด่น โอ้ อันนี้ลูกฮักของเฮีย เอามาเอาเลย เอาไปนักๆ เลย ขี้เจื่อดีเด่น แล้วโบนัสอันนี้เฮียไม่ให้ไม่ได้นะ โบนัสขาบดีเด่น เอาไปเลย คนนี้ อ่ะ คนต่อไป แล้วคนต่อไป เอา ยังค้างโบนัสอะไรอีกเนี่ย ใครขี้ในห้องน้ำวันนั้นไม่ได้ล้าง มาเอารางวัลขี้เหม็นไปเลย แล้วโบนัสต่อไปที่เฮียจะให้ มาเลยอ่ะ คุณเนี่ย เฮียจำได้ เล่าขวัญเฮียดีเด่น ปีเนี้ยใครขี้ใส่เตี่ยวมาทำงานบ้าง เอาไปเลย รับไปเลย รับไปเลยครับ รับไปเลย รับไป เอา รับไป โอ้ วันนี้เยอะนะ ปีเนี้ย พวกขี้ใส่เตี่ยวกันแล้วก็มาทำงาน โอ้โห เยอะเลย โอ้โห นี่โรงงานเราถ้าได้จะเป็นส้วมไปแล้วเนี่ย โอ้ย เออ เนี่ย เฮียขออวยพรให้ทุกคนตั้งใจทำงานแบบนี้นะ